สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดลอุลตร้าแมนทริกเกอร์ร่างสีทองสีพิเศษนั่นเอง หรือเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ Ultra Hero Series Glitter Trigger Eternity Special Color Ver นะครับ เป็นตัวพิเศษจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับผม แต่นี้เนี่ยผมซื้อมาจากทางคิดแอนขายนะครับ ในช่วงโปรโมชั่น flash sale ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มกราที่ผ่านมานะ อันนี้ผมก็ซื้อมาในราคาเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผม จากปกติเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบห้า เลยนะครับ โอ้โห ลดมาเยอะมากเลยนะ นอกจากลดราคาแล้วเนี่ย ผมยังได้ตัวนี้แถมมาด้วยครับ นี่เลยผ้าคลุมพี่น้องอุลตร้านะครับผม บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับ ทั้งลดทั้งแถม โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มีแค่ที่คิดแอนขายเท่านั้นนะครับ โอ้โห เปิดมาขายให้ขนาดนี้ ถามว่าเขาจ้างไหม ก็ไม่นะครับ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มจากในส่วนของตัวแท็กกันก่อนนะครับ ตัวป้ายเนี่ยก็จะมาในธีมของสีทองหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สวยงามพรีเมียมมากนะครับผม สมเป็นตัวพิเศษจริงๆนะครับ นี่มีรูปของ อุลตร้าแมนทริกเกอร์เอเทอนิตี้ด้วยนะครับผม Glitter Eternity นะครับ นี่ Special Color Ver ส่วนสูง ห้าสิบสาม เมตร น้ำหนัก สี่หมื่นสี่พัน ตันนะครับ นี่เลย สวยงามมาก ด้านในก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ คิดแอนขาย มาดูตัวซอบบี้กันดีกว่านะครับผม ตัวซอบบี้ก็จะมาในลักษณะของแบบเคลียร์ใสเลยนะครับ เคลียร์ใสแล้วก็มีกากเพชรมี glitter นะครับ ระยิบระยับทั่วทั้งตัวเลยนะ นี่ด้านข้างด้านข้าง ด้านหลังนะครับก็ตามสไตล์ soft นะ ไม่ลงสีมานะครับผม แต่ก็สวยนะ มันเป็นแบบตัวพิเศษอะนะครับ มาดูใกล้ๆกันดีกว่า สำหรับรายละเอียดใกล้ๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้สวยงามมากนะครับผม นี่คือแบบมันมี detail ตรงแบบตรงหัวด้วยนะครับเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นเรียบๆ แบบ detail สวยงามมากนะครับ อุลตร้าแมนทริกเกอร์ร่างสุดยอดนี้ โอ้โห สวยจริงๆ เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีกากเพชรแบบทั้งตัวเลยนะครับเนี่ย เป็นจุดๆๆๆอะนะครับ สวยงามมากนะ สีก็ลงมาโอเคครับ นี่ใต้เท้า ต่อมาดูจุดขยับกันดีกว่า จุดขยับก็แขน สามร้อยหกสิบ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เอว สามร้อยหกสิบ เช่นกันนะครับผม นี่สวยงามมากๆเลย งั้นเดี๋ยวผมไปส่องไฟดูดีกว่านะครับ นี่มาแล้วนะครับผมกับการส่องไฟนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ทุกคนดูสิมันสวยงามมากนะครับผม เนี่ยมันเห็นเป็นเงา Color Timer เงาของลวดลายเลยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ แม้แต่ตรงขาลงสีมาแค่นี้เองนะครับ มันเลยเห็นแค่นี้ ตรงไหนโปร่งใสนี่ก็คือแบบ โอ้โห แสงทะลุมาหมดเลยนะครับ สวยงามมาก นี่ต้องต้องดูใกล้ๆนะครับ นี่ดูไกลๆอาจจะไม่ชัด นี่ดูใกล้ๆกัน จะเห็นเป็นแบบเป็นจุดๆๆกากเพชรเลยนะครับ คือแบบสวยจริงๆนะ นี่โอ้โหลวดลาย detail สวยงามนะครับ ถ้าลงสีมาแบบแบบคุมโทนก็ได้แบบโทนสีเหลืองหมดก็แต่ให้มันแบบเฉดสีต่างกันหน่อยนะครับ คือสวยแน่นอนนะครับผม แต่ก็ตามสไตล์ของบันไดนะ ลงสีมาตัวพิเศษก็นิดๆหน่อยๆพอนะครับ ขนาดตัวปกติยังลงไม่ครบเลย จะหวังอะไรกับตัวพิเศษ <laughs> นี่ก็แต่แบบนี้ก็สวยงามดีนะครับอืมโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวโมเดลอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Glitter Trigger Eternity Special Color Ver นะครับ โดยรวมตัวนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามตามสไตล์ตัวพิเศษเลยนะครับผม เคลียร์ใสกากเพชรแหมสวยจริงๆนะครับ ใครที่เป็นแฟนอุลตร้าแมนทริกเกอร์หรือเป็นสายเก็บซอฟตัวพิเศษเนี่ยห้ามพลาดกับตัวนี้เลยนะครับผม สวยงามจริงๆนะครับ โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย